กาญจนบุรีมีดีอยู่ที่เทพมงคลค่ะ
วันนี้เป็นเกมที่กดดันนะครับ แล้วก็มีความเหนื่อยจากเกมที่แล้วครับ แต่วันนี้ทำได้ก็ดีใจที่เราเข้ารอบ 4 ทีมได้ครับ ยังไม่คืนฟอร์มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ทางสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีลูกเสียให้เราด้วยทำให้เรามีช่องว่างก็ต้องพยายามปลุกให้เขากลับมาให้ได้ครับ โดยวิธีของผมนะครับ พยายามรักษามาตรฐานตัวเองครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณเด็กๆทุกคนด้วยครับรู้สึกเหนื่อยครับ เหนื่อยตั้งแต่ทำทีมมาวันนี้เลยผมมีความรู้สึกเหนื่อยมาก มันไม่เหมือนที่ซ้อมมาก็เลยกังวล เพราะเรายังไม่เคยมายืนในจุดนี้นะครับ เราควบคุมตัวเองลำบากครับ เนื่องจากเราชนะมา 5 เกมรวดด้วย ชนะกีฬานครนนท์ด้วยเป็นครั้งแรกที่เราชนะนครนนท์ในทุกๆรุ่นของเขาใน1ม1ถึงม6ในรอบนี้นะครับน้องพัฒนพรอ้นทองนะครับเป็นน้องม3ครับก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็เก็บไว้เป็นตัวหลักของเราในอนาคตที่จะขึ้นมาแทนพี่แก้มด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัทรพรอ้นทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อไหนค่ะ เล่นตำแหน่งหัวเสานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยหนูเล่นแล้วก็ช่วยพาทีมให้ไปถึงรอบ4ทีมได้ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ หนูไม่คิดว่าจะทำได้ค่ะ แล้วก็ทำได้ค่ะ อยากบอกว่าระวังไว้ให้ดีนะคะ หนูเหนียวนะคะ
แต่ละเกมก็อึดอัดค่ะ ก็พยายามช่วยกันเล่น ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ชนะในแต่ละแมตช์กดดันค่ะว่ากลัวจะทำไม่ได้ แต่ว่าพอทำได้แล้วก็ดีใจค่ะ
ก็โหดค่ะดุนิดนึง แต่ก็ใจดีนะคะ ตึงอ่ะ
ไม่ต้องเครียดมากนะคะเบาหน่อยก็ได้ค่ะ แต่พวกหนูก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ ทุกคนจะช่วยกันเล่นแน่นอน
รักคุณเจี๊ยบนะคะ
ขอให้ทุกคนนะครับเดินต่อรอบรองชนะเลิศด้วยความมั่นใจแล้วก็มีทักษะที่มั่นคงมีเสถียรเราซ้อมมาดีอยู่แล้วครับ ขอให้ทุกคนสู้ครับ
ขอให้ทางบ้านจากสุราษฎร์หรือว่าทางชาวใต้นะคะ ฝากเชียร์เทพมงคลรังสีด้วยค่ะ ก็เจอเทพมงคลรังสีกันเหนื่อยหน่อยนะคะ